สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่งและน่ากลัว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับนกกระสาปากพลั่วหรือ Shoebill หนึ่งในนกที่มีลักษณะและพฤติกรรมที่ลึกลับที่สุดในโลก พบกับวิธีการล่าเหยื่อที่น่าตื่นเต้น เสียงร้องที่ดังก้องกังวานในความมืดและตำนานที่แฝงไปด้วยความน่ากลัวและความลึกลับ เชิญทุกท่านมาติดตามและค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติของนกกระสาปากพลั่วพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเช่นนั้นไปกันเลย นกกระสาปากพลั่วเป็นหนึ่งในนกที่ทั้งน่ากลัวและลึกลับที่สุดในโลก ด้วยลักษณะภายนอกที่ดูดุดันและพฤติกรรมที่น่าทึ่ง มันสามารถทำให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวได้พร้อมกัน นกชนิดนี้มีถิ่นอาศัยในพื้นที่ชุ่มน้ำของทวีปแอฟริกา เช่น ซูดาน เอธิโอเปีย ยูกันดา และแทนซาเนีย มันมีขนาดใหญ่มาก โดยมีความสูงตั้งแต่ 110 ถึง 140 เซนติเมตร และมีปีกกว้างถึง 230 ถึง 260 เซนติเมตร สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่น และน่ากลัวคือ ปากขนาดใหญ่ที่คล้ายกับพลั่ว มีความยาวประมาณ 24 เซนติเมตร ปากนี้ไม่เพียงแต่มีขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังมีความคมและแข็งแรง ซึ่งช่วยให้มันสามารถจับและฆ่าเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว และไม่มีความปราณี นกกระสาปากพลั่ว มีขนสีเทาเข้มที่ดูหนักแน่นและน่าขนลุก ตาของมันจ้องมองด้วยความเย็นชา ซึ่งมักทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกถึงความน่ากลัว และความไม่เป็นมิตร พฤติกรรมการล่าเหยื่อของนกกระสาปากพลั่วมีลักษณะที่เด่นมาก มันมีความอดทนสูง และสามารถยืนนิ่งเป็นเวลานานเพื่อรอคอยเหยื่อ เมื่อมันพบเหยื่อ เช่น ปลา กบงู หรือแม้กระทั่งลูกจระเข้ มันจะใช้วิธีการจู่โจมอย่างรวดเร็วและแม่นยำ นกกระสาปากพลั่วจะยืนอยู่ในน้ำตื้น หรือในพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีพืชน้ำหนาแน่น มันใช้สายตาที่แหลมคม จับตามองเหยื่อที่เคลื่อนไหวในน้ำ เมื่อเหยื่อเข้ามาในระยะที่เหมาะสม มันจะใช้ปากขนาดใหญ่และคมเหมือนพลั่วของมัน งับลงไปอย่างรุนแรงและรวดเร็ว การจู่โจมนี้มักจะเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ซึ่งช่วยให้เหยื่อไม่มีโอกาสหนีรอด ในกรณีที่เหยื่อเป็นลูกจระเข้ นกกระสาปากพลั่วจะแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความสามารถในการจัดการกับสัตว์ที่มีความดุร้าย มันจะใช้ปากที่แข็งแรงและคม งับลงบนลูกจระเข้ แล้วใช้แรงในการกระชากและเขย่าเหยื่อจนกว่ามันจะยอมแพ้ อีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจของนกกระสาปากพลั่วคือการใช้ปากเหมือนกับตะกร้อในการจับเหยื่อขนาดเล็กที่ลื่น เช่น ปลาหรือกบ มันจะเปิดปากกว้าง แล้วงับเหยื่อพร้อมกับน้ำรอบๆ ซึ่งช่วยให้มันสามารถจับเหยื่อได้ แม้ในน้ำที่มีการเคลื่อนไหว เสียงร้องของนกกระสาปากพลั่วมีความพิเศษและเป็นเอกลักษณ์ที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ที่ได้ยิน เสียงร้องของมันมีลักษณะคล้ายกับเสียงเครื่องยนต์กระแทกกัน หรือเสียงกระแทกของไม้ ซึ่งสามารถได้ยินได้ในระยะไกล และเสียงต่อไปนี้คือเสียงของมัน เสียงนี้มักเกิดขึ้นในหลายสถานการณ์ และมีความหมายที่แตกต่างกันไป นกกระสาปากพลั่วมักร้องในช่วงเวลาที่ต้องการสื่อสารกับนกตัวอื่น หรือเมื่อมันต้องการประกาศความเป็นเจ้าของอาณาเขต เสียงกระแทกของปากนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญญาณเตือนภัย แต่ยังเป็นการบอกให้รู้ว่านกกระสาปากพลั่วกำลังอยู่ในบริเวณนั้น และพร้อมที่จะปกป้องพื้นที่ของมัน เสียงร้องนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการล่าเหยื่อ นอกจากนี้เสียงกระแทกของปากที่เกิดขึ้นขณะล่าเหยื่อ ยังสามารถสร้างความหวาดกลัวให้กับเหยื่อ ทำให้มันเสียสมาธิ และกลายเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการโจมตี นอกจากนี้ยังมีตำนานและเรื่องเล่าที่เพิ่มความลึกลับให้กับนกชนิดนี้อีกด้วย บางคนเชื่อว่านกกระสาปากพลั่วสามารถสัมผัสถึงพลังงานและจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตได้ และจะปรากฏตัวเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น ในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ บางก็เล่าว่านกชนิดนี้มีความสามารถในการสื่อสารกับวิญญาณหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ทำให้นกกระสาปากพลั่วเป็นหนึ่งในนกที่น่ากลัวและลึกลับที่สุดในโลก ความเป็นเอกลักษณ์ทั้งทางด้านลักษณะและพฤติกรรมทำให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร และยากที่จะลืมเลือน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวของนกกระสาปากพลั่ว นกที่มีความลึกลับและน่ากลัวที่สุดในโลก หวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้ และเข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกนี้ หากท่านชื่นชอบและต้องการติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ